ねんちゃんぱめちょっさ。払います。在。カードで払います。在ドゥエバッ。作ります。タム。チョコレートケーキを作りました。タムケーキショコレット。話します。トー。あの人はフランス語と英語を話します。 เขาคนนั้นพูดภาษาฝรั่งเศสและภาษาอังกฤษรอ30分รอมาแล้วสา30นาที忘れますลืมうちに財布を忘れましたลืมกระเป๋าตังค์ไว้ที่บ้านต่อไปเป็นแบบฝึกหัดน,นะคะ คำว่าจิมัสแปลว่าอะไรคะ A จ่าย B รอ C ลืมอย่าลืมส่งคำตอบมาที่คอมเมนต์นะคะ